สวัสดีครับ ผมโกโก้ ChainatSound จากจังหวัดชัยนาทครับ วันนี้พามาชมรถแข่ง นะวิโก้ของคุณจร คุณจรนี่ อยู่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับ คุมงานภาคอีสานทั้งภาคเลย แล้วก็ภาคใต้ ไปถึงหาดใหญ่ ดังนั้นระบบไฟคันนี้ จึงต้อง ถูกต้องตามหลักวิชาการ เริ่มจากไดชาร์จลูกเดียวเลย 200 แอมป์ ใช้แบตเตอรี่ 2 ลูก capacitor 500 ฟารัด1ลูก ฟิวส์กันไฟช็อตเต็มรูปแบบ มาตรฐานยุโรปเลยครับ สายไฟ ใช้เบอร์ 0 ใหญ่สุด เดี๋ยวไปชมระบบข้างในครับ คันนี้เน้นเปิดเพลงจากเครื่องเล่นบลูทูธ audio ของ GJ นะครับ เป็นยี่ห้อน้องใหม่คุณภาพสูง ส่งสัญญาณผ่านสาย fiber optic เข้าไปที่ DSP 16 Channel ครึ่งหนึ่งของ DSP ใช้คุมระบบ SQ Plus ประตูหน้านะครับ ฟังมันๆในรถ อีกครึ่งหนึ่ง ใช้คุมระบบ SQL ประตูหลัง ฟังไพเราะและมันนอกรถ คันนี้เป็นแบรนด์ของกาวซีโร่ทั้งคันเลยนะครับ เสียง sub bass เริ่มต้นทำความถี่ตั้งแต่ 30 เฮิรตซ์ ไปจนถึง 60 เฮิรตซ์ mid bass ทำความถี่ตั้งแต่ 60 เฮิรตซ์ ไปถึง 200 เฮิรตซ์ เสียงกลาง ทำงานย่านความถี่ 200 เฮิรตซ์ไปจนถึง 4,000 เฮิรตซ์ และส่งผ่านที่ tweeter ทำตั้งแต่ 4,000 เฮิรตซ์ ไปจนถึง 20,000 เฮิรตซ์ คันนี้สมบูรณ์แบบมากครับ นี่กีคันนี้นะครับ 4 แชมป์จากสนามนานาชาติหาดใหญ่ แข่งกันหลายประเทศ กรรมการ มีทั้ง ไทยฝรั่ง เอเชียครบเลยครับ แต่วันนี้จะมีไฮไลท์พิเศษนิดนึงคือมีลำโพง เรียกตู้ outdoor ตู้วางหลังคาสูตรโกโก้ ChainatSound อันนี้ตอนแข่งไม่ได้ใช้นะครับ ใช้ตอนปาร์ตี้ พาไปชม หน้าตาของโปรแกรมจูนเสียง DSP 16 Channel วันนี้คุณจร มารับรถนะครับ มาคุมงานคุมเข้มเลย จูนเสียงกันหน่อย 16 Channel นี่จูนกันมันเลยนะครับ
บางระจันคืนพระจันทร์งามเด่นฝนพระพำช่ำเย็นเยือนยุทธภูมิสงครามมีอาจารย์หนวดเขี้ยวแล้วคือนามรวมพวกขึ้นทวงถามหาความเป็นไทย นิมนต์พระอาจารย์ธรรมโชติสละละทิ้งโทษเป็นมิ่งขวัญกำลังใจ ความต่อกรทัพพม่าทั้งน้อยใหญ่ที่ข่มเหงน้ำใจคนข้าเด็กผู้หญิง บางระจันเขารวมกันเป็นหนึ่งมีตนเป็นที่พึ่งยอมนักสู้เมืองสิงห์ ตั้งแต่ครั้งลบพม่าจนลงกลิ้งบางระจันเก่งจริงจึงต้องยิงด้วยปืน เอาปืนใหญ่ยิงใส่กันตุ้มตามปืนไทยแตกเหลือแต่ด้ามเพราะคนรอเมื่อวานซืนบอกกรุงศรีไม่ให้เขาหยิบยืมปืนปืนที่อาจจะยืนรักษาค่ายบางระจัน บางระจันบางระจันบางระจันที่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12บางระจันบางระจันบางระจันที่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12
คลิปนี้ก็ฟังกันไปแล้วนะครับ เป็นระบบประตูหน้า ประตูหลัง แต่เสียงจากลำโพง outdoor ยังไม่ได้เปิดนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปต้อง ติดตามกันแบบต่อเนื่องเลยครับ จะเปิด ลำโพงหลังคาให้ฟัง คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ